สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VSERVE Skill Channel กับดิฉันนางสาวศิรวรรณหนแดงเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาทำความรู้จักกับการขอใบอนุญาตส่งออกสินค้าประเภทอาหารแช่แข็งนะคะหรือที่เรียกว่าระบบ FSW นะคะเชื่อว่าหลายคนสงสัยนะคะว่าระบบ FSW คืออะไรเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านวิทยากรนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก็คือคุณนิดาหยีเหมนะคะหัวหน้าส่วนบริการลูกค้าขาออกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะอยากให้คุณนิดานะคะช่วยแนะนำเกี่ยวกับระบบ FSW ค่ะว่าคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ระบบ FSW นะคะ ย่อมาจาก Fishery Single Window ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกรมประมงและกรมศุลกากร แบบอิเล็กทรอนิกส์ไร้เอกสารค่ะ
ค่ะสำหรับใบอนุญาตนะคะที่ใช้ในการส่งออกสินค้าประเภทอาหารทะเลแช่แข็งต้องใช้ใบอนุญาตอะไรบ้างคะ
โดยการส่งออกอาหารทะเลแช่แข็งนะคะ จะแบ่งสินค้าออกเป็น2กลุ่มสินค้า
อืม
ซึ่งก็คือสินค้าที่เป็นกลุ่มอาหารทะเลบรรจุกระป๋อง
อืม
สำหรับอีกกลุ่มนึงก็คือสินค้าอาหารทะเลแช่เยือกแข็ง แช่เย็นหรือแช่แข็ง
อ่าค่ะ
สินค้ากลุ่มที่1นะคะ ก็คือเป็นอาหารทะเลบรรจุกระป๋อง จะต้องขอใบอนุญาตจากกรมประมงก็คือใบแจ้งการดำเนินการส่งออกสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ เรียกย่อๆก็คือ
อืม
DOFC
ค่ะ
ส่วนสินค้าที่เป็นทูน่าบรรจุกระป๋องนะคะ จะต้องระบุเลขทะเบียนสมาชิกสมาคมทูน่าไทยด้วยค่ะ สำหรับสินค้ากลุ่มที่2นะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นสินค้าอาหารทะเลแช่แข็ง แช่เยือกแข็งหรือแช่เย็น ซึ่งสินค้ากลุ่มนี้จะต้องใช้2ใบอนุญาต อันแรกก็คือใบแจ้งดำเนินการส่งออกสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำก็คือ DOFC นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใบที่2ก็จะเป็นใบอนุญาตนำสัตว์น้ำหรือซากสัตว์น้ำออกนอกราชอาณาจักร หรือก็คือร9ซึ่งทั้ง 2ใบอนุญาตออกโดยกรมประมงทั้งคู่
อืม ค่ะสำหรับเอกสารนะคะที่ใช้ในการขอใบอนุญาตต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะ
สำหรับการขอใบอนุญาตร9นะคะ เอกสารที่ใช้จะมีแค่ Invoice แล้วก็ Packing List เท่านั้น
ค่ะ
สำหรับคำขอ DOF4 นะคะ เราจะใช้เอกสารแบ่งเอกสารที่ใช้เป็น 3 กลุ่มประเทศด้วยกัน
อืม
ซึ่งก็คือกลุ่มประเทศในเครือ EU
ค่ะ
2 จีน รัสเซีย และซาอุดิอาระเบีย
อืม
และกลุ่มประเทศที่ 3 ก็คือนอกเหนือจากประเทศที่กล่าวมาข้างต้น กลุ่มประเทศที่1นะคะก็คือประเทศในกลุ่มของ EU เอกสารที่ใช้จะมีทั้งหมด
อืม ค่ะ
3 อย่าง
ค่ะ
ก็คือคำขอใบรับรองการจับสัตว์น้ำหรือที่เรียกก็คือ Catch Certificate
อืม
แล้วก็อย่างที่2ก็คือคำขอใบรับรองสุขอนามัยสัตว์น้ำก็คือ Health Certificate แล้วก็อย่างที่3ก็คือ Invoice Packing List ส่วนกลุ่มประเทศที่2นะคะก็คือจีน รัสเซีย แล้วก็ซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
เอกสารที่ใช้ในการขอก็จะมี 3 อย่างด้วยกัน 1. คำขอรับรองสุขอนามัยสัตว์น้ำ Health Cert แล้วก็อย่างที่2ก็คือหนังสือรับรองตนเองในการแจ้งแหล่งที่มาของสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ
ค่ะ
อย่างที่3ก็คือ Invoice และ Packing List ค่ะ กลุ่มประเทศที่3นะคะก็คือประเทศอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากที่กล่าวมา
ค่ะ
ก็คือจะใช้เอกสารในการขอใบอนุญาต2อย่าง อย่างแรกก็คือหนังสือรับรองตนเองในการแจ้งแหล่งที่มาสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ อย่างที่2ก็คือ Invoice Packing List ค่ะ
ค่ะเมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าในการส่งออกเนี่ยต้องขอใบอนุญาตอะไรบ้างอยากจะให้คุณนิดานะคะแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนในการขอใบอนุญาตให้กับลูกค้าค่ะ
ขั้นตอนคร่าวๆในการขอใบอนุญาตนะคะ หลังจากที่เราได้รับเอกสารมาจากผู้ประกอบการเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราก็กรอกข้อมูลส่วนนี้เข้าสู่ระบบ FSW และตรวจสอบความถูกต้องระหว่างเอกสารและข้อมูลในระบบ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ส่งข้อมูลผ่านระบบ FSW เข้าสู่กรมประมง
อืม
หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารและลงรับออกเลขที่ใบอนุญาต และออกใบอนุญาตผ่านระบบ
อืม
FSW มาให้เรา
ค่ะ
เราก็เอาข้อมูลส่วนนี้ค่ะ ไปกรอกข้อมูลในใบขนสินค้าขาออก และส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบกรมศุลกากรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะสำหรับข้อควรระวังนะคะในการขอใบอนุญาตจากกรมประมงเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็คือการระบุข้อมูล การระบุข้อมูลพิกัดสินค้า ปริมาณซื้อขาย น้ำหนักสินค้า เลขที่ invoice วันที่ออก invoice ข้อมูลส่วนนี้ค่ะ เป็นข้อมูลสำคัญทั้งนั้น
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเราระบุผิด หรือคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไป เราจะไม่สามารถส่งข้อมูลใบขนเข้าสู่ระบบกรมศุลกากรได้
แล้วในกรณีที่เกิดความผิดพลาดเนี่ยเราต้องดำเนินการยังไงบ้างคะ
ก็สามารถดำเนินการได้ค่ะ โดยการแจ้งขอเปลี่ยนแปลงใบอนุญาตเข้าสู่กรมประมงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้เสียเวลาในการรอเจ้าหน้าที่อนุมัติคำขอเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นในการดำเนินงานเท่านั้น ซึ่งการดำเนินการจริงอาจจะมีความยุ่งยากซับซ้อน หรือมีรายละเอียดมากกว่านี้
อืม
ทั้งนี้ทาง VSERVE มีทีมผู้ชำนาญการพร้อมให้บริการลูกค้าในด้านนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากค่ะท่านวิทยากรนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะคุณนิดาขอบคุณมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับความรู้เกี่ยวกับระบบ FSW ที่ท่านวิทยากรของเรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะใช้บริการหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทาง VSERVE สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางของทาง VSERVE ได้เลยค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ VSERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ VSERVE Logistics Skill Channel ค่ะ